ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธนิตนุ่นลอยหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบงูลำตัวสีดำขนาดค่อนข้างใหญ่ซุกตัวอยู่ภายในกองไม้หน้าบ้านหลังหนึ่งเกรงจะเป็นงูพิษหวั่นทำอันตรายต่อผู้คนได้จึงนำเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนอำเภอวังโป่งและหน่วยกู้ภัยวังโป่งรวมใจพร้อมอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานลักษณะเป็นบ่วงเชือกไปยังที่เกิดเหตุที่บ้านเลขที่ 99/4 หมู่ 13 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านพักของเจ้าที่เกษตรอำเภอวังโป่ง ซึ่งอยู่ในช่วงของการให้ช่างปรับปรุงซ่อมแซม โดยมีนายวิเชียรจันเพ็งอายุ 41 ปี อยู่บ้านเลขที่ 42 บ้านไร่ฝาย หมู่ที่ 11 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง เป็นช่างซ่อมแซมบ้าน นำเจ้าหน้าที่ไปตรวจบริเวณกองไม้ที่มีงูตัวดังกล่าวหลบซ่อนอยู่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขตได้ช่วยกันค้นหา ใช้เวลานานกว่า 20 นาที พบงูนอนขดอยู่ในกองไม้จึงช่วยกันจับนำออกมา ตรวจสอบพบว่าเป็นงูจงอางขนาดใหญ่ลำตัวยาวกว่า2 เมตร 30 เซนก่อนนำตัวใส่ถุงปุ๋ยเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ป่าตามธรรมชาติต่อไป